สวัสดีครับผมอ็อดรถไถ เล็กราชบุรีนะครับ วันนี้จะมาแนะนำตัวตัดหญ้าติดหางรถไถรถเก่าญี่ปุ่นนะครับ เป็น ชุดตัดหญ้าที่ผมผลิตขึ้นมาเองนะครับนะครับนะนี่คือรูปร่างโดยทั่วไปนะครับตอนนี้ติดหางรถไถแล้วไม่ว่ารถไถญี่ปุ่นจะมีขาลากหรือไม่มีขาลากนะ รถญี่ปุ่นส่วนมากจริงๆจะไม่มีขาลากนะเราสามารถผลิตตัวนี้มาสำหรับติดรถตัดหญ้าตัวนี้ได้ทุกคันเลยนะครับนะถ้าต้องการนะครับได้ ทีนี้ผมจะดูข้อ พิเศษของ ตัวตัดหญ้าที่ผมใช้งานนะที่ผมทำนะครับนะ อันดับที่หนึ่งครับนะหัวใจหลักของตัวตัดหญ้าคือตัวเกียร์ ตัวเกียร์นี่เป็นหัวเกียร์นอกนะครับไม่ใช่เอาเฟืองท้ายรถยนต์มาทำเฟืองท้ายรถยนต์มาทำมันเป็นอัตราทดที่ค่อนข้างสูง เป็น4 ต่อ 1หมายความว่าตัวนู้นมารอบเดียวตัวนี้ไป4ความเร็วจะเกินมากเลย มันจะเกินมากเลยครับตัวตัดหญ้าที่ดีนะรอบจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 รอบขึ้นนะครับนะครับอยู่ประมาณนี้แหละ ครับ หัวเกียร์นอกหนึ่งนะแล้วก็จะมีชุดคลัตช์นิรภัยกันแรงสะท้อนกลับเกิดเจอก้อนหินเจอตออะไรใช่ไหมครับ ตัวนี้จะลดแรงกระชากได้เป็นคลัตช์ตัดนะครับ แล้วก็ใบมีดด้านหลังด้านใต้จะเป็นใบมีดเหวี่ยง เจอหินเจอตอได้ครับนะตัดที่ว่ามีต้นไม้ใหญ่ๆขนาด โทษนะครับเท่าหัวแม่โป้ง หัวแม่โป้งเท้านะครับได้เลยครับนะ และสังเกตนะครับ ประการที่สอง ตัวตัดหญ้าทั่วไปเพลามันจะมาจับตรงนี้เลยนะครับหน้าคลัตช์เลยสังเกตดูนะครับของทั่วไปนะครับ ชุดลูกปืนเกียร์ตรงนี้หรือซีลจะพังบ่อยเนื่องจากเวลามันส่งมันจะสะบัดไม่มีอะไรจับข้างหน้าเนื้อไหมครับไม่มีอะไรจับแต่ของผมมาจับ center เอาตุ๊กตามาจับหนึ่งตัว ให้เพลาตัวนี้นิ่ง นะครับนิ่ง นิ่งแล้วมันจะใช้งานทนทานนะครับ ข้อดีอีกอย่างก็คือถือว่าเราตัดพื้นที่ที่ เป็นคลื่นเป็นคลื่นนะครับเราดึงสลักตัวนี้ออกได้เลยครับ ดึงเป็นคลิปนะครับ ดึงสลักออก พอดึงออกปั๊บทีนี้มันก็สไลด์ตามพื้นที่ได้นะครับพื้นที่ที่แตกต่างต่างระดับนะครับ ถอดง่ายใส่ง่าย แขน3จุดเหมือนรถไถปัจจุบันนะครับ ถ้ารถเก่าญี่ปุ่นที่เป็นรุ่นใหม่ๆจะมีแขนมาในตัวนะมีแขนในตัวอย่างนี้ครับใส่ได้3จุดเหมือนกันครับนะแต่ถ้าไม่มีก็สั่งผลิตเพิ่มเติมอีกต่างหากได้นะครับนะ ทุกตัวที่ผมผลิต นะครับดูนะครับ ทำกับเหล็กแผ่นดอกอย่างดีพับมุมนะ อัดเป็นชิ้นเดียวมาเลยนะครับเหล็กแผ่นดอกหู4หุ่นนะครับ นะตัวนี้3หุ่นเป็นหูคู่ครับ มีลูกปืน มีชุดคลัตช์ห้องเกียร์นอก แล้วก็ระบบใบมีดเหวี่ยงนะครับ นะมีหูยึดจับบนล่าง มีลวดร้อยล็อกไว้อย่างดีครับและมีตัวนี้กัน พันนะครับนะ และตัวหางข้างหลัง ผมจะทำแบบตายตัวเพราะถ้าใช้แผ่นมันจะดังและน่ารำคาญบางทีมันคายหญ้าไม่ค่อยออกแล้วก็เปิดอย่างนี้อันตรายไม่อันตรายหรอกครับเพราะว่า ตัวใบมีดเรายึดไว้อย่างดีนะครับ สามารถสั่งได้นะครับ80 เซน90 เซนหรือ1 เมตรแล้วแต่ขนาดรถแล้วแต่แรงม้านะครับ เหมือนขนาดสัก15 แรงนี้โอเคครับใช้ประมาณเมตรหนึ่งนะครับนะ ทุกคันจะแถมเพลาดำเพลาขับนะครับ เพลาขับ1ชุดนะครับ สลักพรมปินครบหมดเลยนะครับนะ ส่วนตัวตะกี้สามารถถอดเปลี่ยนถ้าเรามันสึกเปลี่ยนได้ จะเลื่อนลงก็ได้แต่จริงๆนะความจริงๆนะผมจะอธิบายฟัง เราไม่มีเวลาที่ไปถอดเข้าถอดออกอยู่แล้วครับนะเรามาตั้งตัวนี้ทีเดียวเลยครับนะ คือรถทุกคันมันจะมีตัวตั้งจะยกขึ้นเท่าไหร่ลงเท่าไหร่ก็ได้ ตั้งตัวนี้ได้เลยครับมันจะเป็นออโต้พอตั้งถึงระดับปั๊บมันจะตัดของมันนะ แล้วความหายก็บิดเกลียวตัวนี้ออก นะครับ ดูแลง่ายมากครับไม่มีอะไรครับมีน้ำมันอย่างเดียวนอกนั้นไม่มีอะไรครับใช้งานได้นะ และนอกจากผมผลิตตัวตัดหญ้าแล้วครับผมยังผลิต พวกดันหน้า นะครับ ทุกยี่ห้อของรถญี่ปุ่นสั่งได้นะครับดันหน้าชุดดันหน้าในราคาพิเศษเลยนะครับ หรือว่าล้อเหล็กและรถไถเดินตาม ของเก่าญี่ปุ่นนะครับ แม้กระทั่งจานสาม นะครับ จานสามก็มีผลิตนะครับนะ คันหน้าก็จะแข็งแรงผานต่างๆมีหมดนะครับจะเป็นผานคู่ผานเดี่ยวหรือผานลากยกร่องนะครับส่วนคันหน้าจะสังเกตว่าผมทำอย่างดีมีหูสลักของใบมีดดันแข็งแรงทนทานมาก นะครับนะ นี่กำลังทำอยู่ครับนะและทุกคันที่ผมจำหน่ายนะครับของรถของญี่ปุ่น เป็นรถที่ตรวจเช็คไม่ได้จำหน่ายตามสภาพไปวัดดวงกัน คือเอารถเอาไปใช้งานได้เลยสังเกตนะแต่ละคันผมจะทำใหม่หมดนะตรวจเช็คใหม่หมดเลยครับนะ จะมีขั้นตอนทำอย่างนี้นะครับ คันไหนถ้าต้องการทำสีฟรีครับ สังเกตได้เลยนะครับ จังหวะที่เราถอดทุกชิ้นทุกอย่างนะเราจะตรวจเช็คหมด จะเป็นซีลรั่ว เราหลวมสลักหลวมอะไรต่างๆเราจะเช็คหมดเลยนะครับนะพอเสร็จแล้วขั้นตอนก็มาอยู่ในลักษณะนี้ครับ ทีนี้เป็นการเตรียมเช็คตรวจละเอียดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทำอุปกรณ์เสริมตามที่ต้องการนะ สนใจติดต่อได้เลยนะครับนะ เว็บไซต์ที่ผมอยู่นะครับจะเป็นเว็บเกษตรพอเพียงนะครับเกษตรพอเพียงไปหาหัวข้อนะครับ ในเว็บเกษตรพอเพียงซื้อขาย สินค้า การเกษตรนะครับ ไปดูหัวข้อของอ็อดรถไถเล็กราชบุรีนะอยู่ในนั้นเว็บเดียวครับเว็บมันเว็บเดียวครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับนะติดต่อได้ครับท่านนี้ครับขอบคุณมากครับ ติดต่อได้ที่ อ็อดรถไถเล็กเบอร์โทร 0884506961 นะครับ 0884506961 ID Line ก็เบอร์โทรนี้ครับนะครับ เอาขอบคุณมากครับสวัสดีครับ